จากกรณีเด็กหาย กลายเป็นคดีเด็กตาย น้องชมพู่เด็กหญิงวัย3 ขวบ เด็กน้อยผู้อาภัพและน่าสงสาร ซึ่งหายจากบ้านไปเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2563 ในช่วงเช้า ก่อนที่จะไปพบ ร่างกลายเป็นศพ บนยอดเขาภูเหล็กไฟ วันนี้เราจะมาแกะรอยคดีน้องชมพู่กันนะคะ หลายๆคนอาจจะต้องตั้งคำถามหรือว่าสงสัยนะคะว่าทำไมจะต้องเป็นน้องชมพู่ เนื่องจากข้อหาที่ผู้ต้องหาหรือจำเลยได้รับนั้นก็คือพราก หรือลักนะคะ ลัก ผู้เยาว์ ไปเสียจากบิดามารดาจนทำให้ มีผลทำให้เสียชีวิตนั่นเองนะคะ อันนี้คือข้อหาคร่าวๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้อง ตั้งคำถามว่านะคะ วันนี้เราจะ สงสัยนะคะ ว่าทำไมจะต้องเป็นน้องชมพู่ด้วย ทำไมจะต้องลักไปขโมยไปเพราะสาเหตุใดนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะต้องมารู้จักน้องชมพู่กันซะก่อนนะคะ ซึ่งน้องชมพู่นะคะก็ สูง โดยประมาณนะคะ 85 เซนติเมตรนะคะ ซึ่งน้ำหนักก็อยู่ราวๆ 10 กิโลกว่าๆนะคะ ซึ่งน้องชมพู่ก็ เกิดในวันที่ 7 มีนาคม 2560 เวลา 17:59 น.นะคะ ก็ สำหรับท่านใดนะคะ อาจจะมีเรื่องของแรงจูงใจนะคะ ย้ำว่าคือแรงจูงใจที่แท้จริงที่ทำให้เกิดคดีขึ้นนะคะ เนื้อเรื่องขึ้นนะคะ ก็ในส่วนของโซเฟียลานะคะ ก็ มีการค้นคว้านะคะ แล้วก็ สืบเสาะหาข้อมูลจนค่อนข้างที่จะตกผลึกนะคะ ในส่วนของงานวิเคราะห์ก็คือเรื่องของ ไสยศาสตร์นะคะ ไสยศาสตร์นำไปทำไสยศาสตร์นะคะ ส่วนคนที่เข้ามาร่วมด้วยนั้นก็มาเพราะเงินหรือผลประโยชน์ร่วมกันเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่า แรงจูงใจ ที่สุดที่แท้จริงก็คือ เอาน้องไปทำเกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์ แล้วก็ จะได้ผลตอบแทนนะคะ ซึ่งคนรักคนช่วยขบวนการก็จะได้เงินนะคะ ส่วนคนที่ทำไปเขาก็มีความเชื่อ 1 2 3 4 นะคะ โอเคค่ะนะคะ ซึ่ง อันนี้เราต้องหยิบยกมาก่อนนะคะว่าในการให้ข่าวนะคะ อาจจะไม่เยอะมากนะคะ แต่นี่คือ สกู๊ปข่าวนะคะ จาก เพจต่างๆรวมไปถึงของช่องสื่อด้วยนะคะซึ่งทางด้านแม่ของน้องชมพู่นะคะก็มีการให้ข่าวอยู่นะคะว่า น้องชมพู่นะคะหรือว่าบริเวณแถวนั้นคนแถวนั้นนะคะก็ได้มีการเล่าหรือพูดถึงนะคะอาจจะรวมไปถึงการเอ่ยถามขอด้วยนะคะว่าน้องชมพู่ อาจจะมีคุณสมบัติที่ตรงนะคะตามที่ คนเล่นของนะคะหรือคนที่เขามีความเชื่อนะคะเขาต้องการนะคะ ทีนี้ก็มีข่าวแว่วๆอยู่นะคะว่า ต้องการเด็กหญิงลักษณะแบบนี้แหละค่ะนะคะ ที่พวกเขาต้องการแล้วก็ชื่นชอบมากๆนะคะในกลุ่มคนที่ กล่าวได้ว่าเป็นจอมขมังเวทหรือคลั่งในเรื่องของคุณไสยมนต์ดำไสยศาสตร์นั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นเวลาวันเวลาเกิดนะคะที่ตรงกับเลขคี่นะคะซึ่งเขาต้องการนะคะซึ่งในพิธีนะคะไสยศาสตร์นั้นนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะเขาจะยึดนะคะ เป็นขี้แต่ว่า ก็ไม่ทั้งหมดนะคะถือว่าเป็นส่วนใหญ่นะคะ ซึ่ง ก็ได้มีการสรุปนะคะวันที่เขานิยมกันนะคะที่จะทำคุณไสยนะคะในข้อนี้ พวกหมอผีอะไรอย่างนี้นะคะเขาก็ จะชอบทำในวันอาทิตย์แล้วก็วันเสาร์นะคะแต่โดยมากก็ เป็นวันที่นิยมมากที่สุดก็คือวันเสาร์กับวันอังคารนะคะ แล้ว มันจะสามารถเพิ่ม อานุภาพนะคะของผีหรือคุณไสยนะคะก็คือดวงวิญญาณนะคะมันมีการเสริมนะคะอาจจะเป็น ช่วงไทม์ไลน์วันเดือนปีเกิดของผีนะคะหรือวิญญาณนะคะอันนี้เราจะพูดแยกไปก่อนว่าเขาต้องการนะคะทีนี้ อาจจะเป็นวันหรือว่าฤกษ์นะคะ วันเดือนปีเกิด ของ วัตถุดิบหรืออุปกรณ์ หรือตัวสิ่งที่เขาต้องการแล้วก็ จะ แยกอีกไปประเด็นหนึ่งก็หลักๆก็คือเรื่องฤกษ์นะคะเรื่องฤกษ์นะคะก็จะเน้นๆเนี่ยค่ะ อาทิตย์เสาร์อังคารนะคะโดยเป็นหลักๆเลยนะคะซึ่ง ถือกันว่าเป็นวันที่ หมอผีแบบคือชอบเลยนะคะคือปังปุริเย่สุดๆนะคะตามความเชื่อของเขานะคะซึ่งในวัน ช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะในวันที่ 11 วันที่น้องชมพู่หายนั้นนะคะก็ตรงกับวันที่ 11 ค่ะนะคะหายตรงกับวันที่ 11 ซึ่งก็เป็นเลขคี่ค่ะนะคะแต่ว่าในลักษณะที่เขาไปทำนะคะคือไสดำกับไสขาวคนละเรื่องกันนะคะไสดำกับไสขาวคนละเรื่องกันนะคะแต่ว่ามันมาผนวก มีลักษณะที่น้องหายไปตรงกับวันนี้ก็จริงนะคะแต่ว่า เราจะต้องไปพูดคุยนะคะถึงเรื่องฤกษ์ นะคะในการทำพิธีเป็นหลักนะคะสำหรับท่านใดที่เชื่อว่าแรงจูงใจเนี่ย มีเรื่องไสยศาสตร์เป็นเหตุในความเชื่อเป็นเหตุนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องฤกษ์ถือว่าสำคัญที่สุดนะคะ เพราะว่าตัวฤกษ์แล้วก็ตัวตำรับตำรานะคะพิธีกรรมต่างๆจะเป็นตัวควบคุมให้พวกเขากระทำกันนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราค่อยไปพูดกันนะคะแต่ให้รู้ว่าในวันที่ 11 เป็นวันพืชมงคลนะคะซึ่งมันก็มีลักษณะ เด่นๆนะคะซึ่ง ทำไมจะต้องเป็นวันนี้นะคะในวันที่ชมพู่หายนะคะ มัน ประจวบเหมาะหรือเปล่านะคะซึ่ง อาจจะว่าประจวบเหมาะมันก็เหมือนกับประจวบเหมาะนะคะเพราะว่าวันนี้ค่ะซึ่งหลายๆคนนะคะชาวไร่ชาวนาช่วงเช้าก็จะต้องออกไปนะคะถวาย ข้าวหวานหมากพลูนะคะข้าวดำข้าวแดงกับ ปู่ย่าสังกษา ปู่สังกะสีนะคะที่ท้องไร่ท้องนาซึ่ง ชาวอีสานหรือว่าชาว ที่มีชาติพันธุ์นะคะก้ำๆกึ่งๆระหว่างพุทธกับพราหมณ์นะคะก็ จะมีความเชื่อในเรื่องของการ ไหว้บูชาผีกันนะคะซึ่งอันนี้เราก็ไม่ต้องไปขยี้มากนะคะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแยบยลนะคะอันเนี้ยส่วนใหญ่ให้รู้ว่าชาวนานะคะชาวไร่ชาวนาก็จะต้องไปทำพิธีนี้ในช่วงเช้านะคะคือออกไปท้องไร่ท้องนานะคะเพราะฉะนั้นในวันนี้นะคะก็จะทำให้มีคนนะคะคนอยู่ในหมู่บ้านหรือบริเวณบ้านน้อยประกอบกับนอกจากจะเป็นวันนี้แล้วนะคะซึ่งจะต้องออกไปทำพิธีนะคะแล้วก็ ตาม วิถีชีวิตชาวบ้านนะคะก็จะออกไปทำไร่ทำนาตามปกตินะคะโดยส่วนใหญ่แล้วก็ ไม่มีวันหยุดนะคะ ต่อมานะคะข้อมูลที่สำคัญก็คือสายสัมพันธ์ครอบครัวหรือเครือญาตินั่นเองนะคะซึ่ง เครือญาติในฝั่ง ฝั่งสายแม่นะคะเอาสายแม่เป็นหลักเลยนะคะเพราะว่า ใน DNA นะคะตอนแรกๆใน DNA ที่มีผู้ร่วมกระทำนั้นนะคะก็ จะมี DNA หรือเส้นผมเส้นขนเนี่ยที่ต้องแยกออกยากนะคะเพราะว่ามันมีเส้นผมเส้นขนที่มีลักษณะ DNA สาย ทางด้านฝั่งแม่ของน้องชมพู่นะคะนั่นก็คือจะต้องเป็นครอบครัว ทางด้านตากับยายนั่นเองค่ะนะคะอันนี้ก็คือ ข้อมูลนะคะซึ่งครอบครัวนี้ก็ เริ่มจาก ตาชาญกับยายสมควรนะคะแล้วก็ มีลูกนะคะด้วยกันถึง4คนนะคะคนโตก็คือป้าแตนหรือนางสมพรนะคะซึ่ง ก็แต่งงานกับนายชัยพลหรือลุงพลนั่นเองนะคะแล้วก็ต่อมาก็คือนางจุไรพรหรือว่าน้าต่ายนะคะก็คือเป็นคนรองลงมานะคะเสร็จแล้วก็คือนายนรินทร์หรือว่าน้าแต่นะคะ ถัดไป ลืมแม่น้องชมพู่นะคะแม่น้องชมพู่เป็นคนที่2นะคะ แม่น้องชมพู่เป็นคนที่2ครอบครัวของน้องชมพู่นะคะก็ ก่อร่างสร้างตัวจากตาชาญกับยายสมควรนะคะเสร็จแล้วก็มีบุตรหรือว่าลูกด้วยกัน5คนนะคะมีป้าแตนมีแม่น้องชมพู่นะคะ คุณสาวิตรีนะคะ คุณจุไรพรนะคะ แล้วก็นายนรินทร์นะคะแล้วก็ นางสาวน้ำฝนนะคะแล้วก็ส่วนคนต่างๆก็ได้แยกออกไปแต่งงานนะคะป้าแตนก็ มีครอบครัวแต่งงานกับนายชัยพลนะคะส่วน น้าจุไรพรหรือน้าต่ายก็แต่งงานกับน้าเสริมนะคะ แล้วมาดูครอบครัวของน้องชมพู่นะคะก็ แยกออกมาแล้วมีอยู่4คนนะคะมีพ่อมีแม่นะคะก็คือนายอนามัยนะคะ คือคุณพ่อแล้วก็คุณสาวิตรีคือคุณแม่นะคะมี ลูก2คนก็คือน้องเจนนะคะพี่สาวหรือน้องสดิ้งนั่นเองค่ะแล้วก็น้องชมพู่นะคะนี่ก็คือสายสัมพันธ์เครือญาติสายฝั่งแม่นะคะที่เราต้องหยิบยกแผนกราฟเฉพาะฝั่งแม่มาไม่เอาฝั่งพ่อนะคะก็เพราะว่า DNA ที่เข้าไปผกผันนะคะก็ จะมีคนคนหนึ่งนะคะที่เป็น บอกว่าไม่เคยขึ้นเขาด้วยนะคะแต่ว่า กลับมีเขาเรียกว่าชิ้นส่วนของตัวเองแล้วก็เป็น DNA ที่ บ่งบอกว่าเป็นเครือญาติทางแม่น้องชมพู่นั่นเองค่ะก็เลยต้องหยิบแผนตัวนี้มานะคะ ซึ่งในช่วงแรกๆนะคะก็ได้มีการออกนะคะตามหาน้องชมพู่นะคะนี่ก็คือ สภาพภูมิประเทศนะคะของหมู่บ้านกกอกคร่าวๆนะคะ เอามาให้ทุกท่านดูนะคะก็คือ ฝั่ง ที่เราเห็นก็คือฝั่งทิศตะวันออกนะคะแล้วก็ฝั่ง โน้นก็จะเป็นฝั่งทิศตะวัน ตกนะคะ ซึ่ง บ้านของน้องชมพู่ก็จะอยู่ทางทิศตะวันออกนั่นเองค่ะนะคะส่วนบ้านของลุงพลจะอยู่ฝั่งทิศตะวันตกนะคะก็มีการตามหากันนะคะ เยอะมากค่ะโดยมีการเกณฑ์นะคะ กลุ่มคนต่างๆมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการท้องที่นะคะครูนักเรียนนะคะชาวบ้านต่างๆรวมไปถึงทหารตำรวจนะคะก็ได้ออกมาตามหาช่วยกันนะคะนอกจากจะมีการใช้นะคะกำลังคนนะคะต่างๆมากมายนะคะวันละ200 100-200 คนนะคะ มีทั้งสื่อนะคะแต่ที่สำคัญก็คือ ท้องที่แห่งนี้นะคะจันตามชาติพันธุ์กำเนิดก็คือนะคะจะเป็น ชนเผ่าชาวภูไทยนะคะก็จะมีความเชื่อเรื่อง ผีสางนะคะร่างทรงนะคะดวงวิญญาณต่างๆนะคะค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ค่อนข้างที่จะหนักนะคะโดยเฉพาะว่าก็ว่านะคะก็คือโดยทั่วๆไปก็คือคน แถบอีสานเหนือนี่แหละค่ะนะคะก็ใช้นะคะหมอธรรม รวมถึงพระองค์ทรงเจ้านะคะก็ได้เอาเข้ามาร่วมช่วยในการค้นหาตามหาด้วยนะคะ ก็คือ ใช้หมดทุกศาสตร์นะคะ นี่ก็คือภาพหมอธรรมนะคะก็มี แต่ว่าเป็นที่น่า เสียดายนะคะเพราะว่าในช่วงแรกๆนะคะในวันที่11นะคะแล้วก็วันที่12ในลักษณะของการตามหานะคะก็จะตามหาอยู่เฉพาะในฝั่งทิศตะวันออกนะคะแล้วก็ บริเวณอาณาเขตก็ไม่ไกลนะคะราวๆ 200-300 เมตรโดยประมาณนะคะ เพราะว่าเชื่อกันว่าเด็กอาจจะหลงเข้าป่าไปเท่านั้นหรือเดินตามสุนัข ไปเล่นในป่าแล้วก็หลงไปเท่านั้นนะคะก็นี่คือคำให้การนะคะแต่ว่ามันก็ทะแม่งๆอยู่นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วนะคะ สำหรับเรานะคะสำหรับถ้าเป็นแอดเองนะคะแอดก็จะ คือหมู่บ้านไม่ว่าจะฝั่งไหนฝั่งไหนก็จะไปตามหาให้หมดค่ะแต่ว่ากรณีนี้คือไม่ได้ค้นหา ทุกฝั่งทุกจุดนะคะอันนี้ย้ำด้วยนะคะตามสื่อเลยนะคะว่าเพราะว่ามีการให้ข่าวแล้วก็เชื่อว่าน้องคงเดินไปไม่ไกลนะคะแล้วก็ไม่ข้ามถนน แล้วก็เด็กก็ไม่เคยไปไกลไม่เคยออกไปเล่นน้ำนะคะ <coughs> ค่อนข้างที่จะเก็บตัวนะคะไม่มีใครที่สามารถเข้าใกล้ชิดน้องได้ง่ายๆนะคะถ้าไม่ใช่คนใกล้ชิดสนิทสนมนี่คือประเด็นนะคะอันนี้คือ เหตุผล คือหรือว่ามันอาจจะมีลักษณะของการ ตกกระจายนะคะก็ อาจจะทำให้เกิดความประมาท ในการ ตามหาก็ได้นะคะแต่ว่าอันเนี้ยคือเป็นอะไรที่ เป็นพิรุธผิดสังเกตนะคะสำหรับตัวแอดเองนะคะแอด ผิดสังเกตแล้วแอดก็คิดว่า มันไม่น่าจะใช่ตรรกะของ แบบ คือคนทั่วไปนะคะเพราะว่าในลักษณะการตามหาคือนะคะประกอบไปด้วยแทบจะทุกสาขาอาชีพนะคะหมอครูตำรวจอะไรแบบนี้นะคะโซเวลาคิดว่า ไม่ควรที่จะ ลำพังเชื่อเฉพาะ คำ ให้หรือว่าเหตุผลนะคะเหตุผลของ คนในครอบครัวเท่านั้นนะคะในความคิดของโซว่าเด็กเดินไปได้นะคะมันก็คงจะเดินไปหมดเพราะว่าเด็กไม่รู้เรื่องรู้ราวถูกต้องไหมคะถ้าเป็นแอดเองนะคะแอดก็จะ คือให้กระจายตามหาทุกจุดเลยค่ะนะคะคือเส้นรัศมีห่างจากหมู่บ้านนะคะตีเป็นวงกลมวงรีคือห่างจากเส้นรัศมีรอบวงหมู่บ้านนะคะก็ ถ้าท้ายบ้านตีนหมู่บ้านไปก็1กิโลเมตรถึง2กิโลเมตรก็คือต้องตีพรมรอบเลยค่ะนะคะให้เป็นเส้นรัศมีวงกลมล้อมหมู่บ้านเลยนะถ้าเป็นแอดนะคะโอเคค่ะอันนั้นก็คือมันผ่านไปแล้วนะคะทีนี้ นี่ก็คือ คุณสมบัตินะคะคำถามคือทำไมจะต้องเป็นน้องนะคะทำไมต้องเป็นน้องนะคะเพราะว่า คือ ต้องมีเหตุผลเฉพาะจริงๆนะคะต้องมีเหตุผล ที่เฉพาะหรือแรงจูงใจที่เฉพาะเจาะจงจริงๆนะคะอาจจะเป็นแรงจูงใจในวงแคบถ้าเป็นวงกว้างก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นในลักษณะที่เจ้าหน้าที่นะคะสืบก็จะต้องสืบจากคนใกล้ตัว ก่อนเป็นอันดับแรกนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องใดๆทั้งสิ้นนะคะใน สาแหรก เขาเรียกว่าสาแหรก สายพันธุ์เนี่ยก็คือเจ้าหน้าที่ต้องสืบค้นไปทุกเรื่องอยู่แล้วนะคะว่าเพราะอะไรแน่ 1ก็คือน้องไม่มีใครรู้จัก 2 ลักษณะพื้นที่เป็นพื้นที่ที่ เป็นป่ารกร้างนะคะไม่ใช่ที่ท่องเที่ยวที่ใครๆอยากจะไปนะคะเพราะฉะนั้นจะต้องเป็นคนเฉพาะในพื้นที่นะคะแล้วก็รู้จักภูเขาเหล็กไฟรู้จักพื้นที่ชำนาญในการเดินนะคะในการใช้พื้นที่ได้เป็นอย่างดีแน่นอนค่ะนะคะอันนี้คือความเฉพาะเจาะจงนะคะว่า จะต้องเป็นเหตุผลที่ เจาะจงจริงๆนะคะ นี่ก็คือเส้นทางนะคะในการตามหานะคะ ก่อนที่จะพบนะคะก็มีการตามหานะคะถึง3เส้นทางด้วยกันนะคะก็เดินไปเรื่อยแหละค่ะนะคะจนในที่สุดก็ ไปนะคะ ไปเจอนะคะร่างน้อง นะคะไปเจอร่างน้องอยู่บนยอดเขาภูเหล็กไฟนะคะบนยอดเขาภูเหล็กไฟในวันที่14นะคะช่วงระยะเวลาราวๆทุ่มเศษนะคะ ด้วย มูลข่าวนะคะจาก ตายายคู่หนึ่งนะคะนั่นก็คือยายตุลนะคะแล้วก็สามีที่เป็นชาวบ้านนะคะใน จากหมู่บ้านจันเพ็ญตำบลเต่างอย จังหวัด สกลนครนะคะที่ได้มาเก็บผักหวานบนย่าน ภูเหล็กไฟนี้แล้วก็มาเจอรองเท้า จึงนำ มูลข่าว มาบอกนะคะอันนี้ก็สังเกตดูนะคะว่าเนื้อความเนื้อหาจากช่วงนี้มันก็จะทะแม่งทะแม่งอีกป่องหนึ่งนะคะอีกเปาะหนึ่งนะคะว่า มันมาปะติดปะต่อได้ไงนะคะว่า ไปเจอรองเท้าแล้วมา บอกแล้วก็ขึ้นไปนะคะมันคือทะแม่งทะแม่งค่ะนะคะในการเชื่อมโยงเชื่อมต่อมัน มีพล็อตที่ ขาดความ smooth ลงไปนะคะเพราะว่า1ยายคนนี้ทำไมต้องมาเก็บไกลมากนะคะจากที่แอดเคยเล่านะคะเพราะว่าแอดเคยไปนะคะ location ในการหาของป่านะคะชาวบ้านจาก ฝั่ง เต่างอยเนี่ยนะคะก็จะ เก็บบริเวณแถวแถวอุทยานนะคะตัวสำนักงานอุทยานนะคะราวๆนั้นค่ะนะคะแล้วก็ สิ่งที่ไม่ make sense ก็คือยายบอกว่าไม่รู้ข่าว การหายตัวนะคะ ซึ่งกรณีนี้นะคะเป็นข่าวตั้งแต่วันแรกเลยนะคะ เป็นข่าวตั้งแต่วันแรกนะคะ ช่วงเย็นเลยนะคะ ตีประโคมนะคะ แล้ววันที่ 12 13 นะคะ อย่าลืมนะคะ เป็นข่าวตีประโคมช่วงเย็นเลย เพราะว่าในช่วงนั้นมันจะมีกรณีนะคะ อยู่ที่ มุกดาหารเหมือนกันนะคะ เกิดกรณีการข่มขืนนะคะ แล้วก็นักข่าวก็ลงไปเสร็จแล้วก็โยกตัวมาที่เรื่องนี้ แล้วก็อยู่ทนอยู่นานไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้น 2 วันนะคะอย่างน้อยๆวันกว่าที่มันดังมากดังแบบทุกคน ต้องทราบข่าวนะคะ เพราะฉะนั้นคนในท้องที่นะคะเขาก็มีการระดมการประกาศนะคะ มันเป็นไปได้หรอคะว่ายายคนนี้ไม่รู้จักว่ามันมีข่าวเด็กหาย 2 ยายขึ้นไปเสร็จแล้วยายบอกว่าเห็นรองเท้ายายบอกว่ายายไม่เห็นศพไม่เห็นร่างอะไรใดๆทั้งสิ้น แล้วยายบอกว่าอยากจะนำกลับลงมาให้หลาน แต่ก็ไม่นำลงมานะคะ ทั้งที่ตะโกนร้องมองหาแล้วว่าไม่มีเด็กไม่มีผู้ปกครองเด็กไม่มีเจ้าของรองเท้าทำไมยายต้องวางไว้ตรงนั้นที่นั้นด้วยทำไมไม่หยิบกลับมา 3 ยายบอกว่า ไปหาของป่า แต่ว่า บางข่าวก็บอกว่าไม่ได้เลยบางข่าวก็บอกว่าได้มานิดเดียวไม่พอกิน นะคะ 4 ในบางสื่อ ยายบอกว่ายายขึ้นไปคนเดียว ตารออยู่ข้างล่าง นะคะนั่งรออยู่ที่รถจักรยานยนต์ นะคะอันนี้มันจะไป เบียดเบียดนะคะเพราะว่า มันจะมีมอเตอร์ไซค์ตากับยาย แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือมอเตอร์ไซค์ปริศนานะคะมอเตอร์ไซค์ปริศนาที่ไปจอดอยู่ตีนเขาเหมือนกัน นะคะอันนี้จะมีมอไซค์2คัน เพราะฉะนั้นกรณีที่ อันนี้ในความคิดของแอดนะคะคือในความสงสัยว่าในกรณีที่ทำไมจะต้องพูดให้ข่าวไม่ตรงกันโดยเฉพาะเรื่องมอไซค์นะคะแล้วก็เรื่อง ว่าขึ้นเขาไปด้วยกัน2คน หรือขึ้นไปคนเดียวแล้วให้สามีนั่งรออยู่ที่รถจักรยานยนต์ นะคะซึ่งบางทีอาจจะแบบ สร้างความเบี่ยงเบนเข้าใจผิดหรือเปล่าระหว่างมอไซค์ของสองตายายนี้ กับมอไซค์ของ คนร้ายหรือไม่คนร้ายหรือว่ามอเตอร์ไซค์ปริศนาที่ จอดไว้ นะคะ อยู่ตรงตีนเขา แล้วก็จะมีอีก2คนนะคะ มีอีกคนหนึ่งที่ชื่อ แอมนะคะชื่อแอมจากสกลนคร ได้ขับรถมอไซค์มาน้ำมันหมดที่นี่ แล้วก็จอดทิ้งไว้ที่ตีนเขา นะคะแล้วก็มันจะมีประเด็นอีกมอไซค์อุ้มนะคะ คนใส่อีโม่ง2คนอุ้มน้องชมพู่ก็จะมีเรื่องของมอไซค์ด้วยนะคะเพราะว่า อันเนี้ยก็สำคัญนะคะโซเฟียลาคิดว่า แอดคิดว่านะคะ เรื่องเนี้ยมันก็สามารถ ทำให้เกิด ความเบี่ยงเบนนะคะแล้วก็เกิดความเข้าใจผิดคลาดเคลื่อนได้ ไม่มากก็น้อยนะคะในความคิดของแอดนะคะ คำถามหลายๆข้อนะคะทำไมทำไมทำไมนะคะในตัว ของ ผู้ที่มาให้ข้อมูลการพบเจอรองเท้านั่นเองนะคะอันนี้ก็อีกเปราะหนึ่งนะคะ นอกจากจะช่วงแรกๆในการ ให้ ข้อมูลเกี่ยวกับพฤติกรรมของน้องนะคะที่มันแบบว่า ครอบหรือว่าจำกัด ความคิดของคนอื่นนะคะ ไม่ ทีนี้ ก็ไป พบ นะคะเป็นร่างเป็นศพนะคะบนเขาภูเหล็กไฟนั่นเองอันนี้ก็คือข้อมูลนะคะโดยทั่วไปนะคะจากวันที่หายจนมาถึงวันที่อันนี้ฌาปนกิจนะคะเราจะเน้นเกี่ยวกับตัวเมนเรื่อง น้องชมพู่นะคะ ร่างจากที่ ยังมีชีวิตกลายเป็น ศพแล้วก็ ถูก มีการ ฌาปนกิจ เผาร่างหายไปนะคะอันนี้ก็คือเราจะ เน้นตัวแกนของน้องชมพู่เป็นหลักนะคะเดี๋ยวเรื่องอื่นนะคะข้อมูลปลีกย่อยเราค่อยว่ากันนะคะซึ่งก็มีการจัดทำพิธีนะคะฌาปนกิจน้องนะคะ ในวันที่ 20 พฤษภาคม 2563 หลังจากที่มีการส่งนะคะ เข้าชันสูตรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ฌาปนกิจเวลาบ่าย 2 โมงนะคะที่ ป่าช้านะคะไม่ใช่เมรุค่ะนะคะเพราะว่ามันคือเป็นการ ใช้กองฟอนนะคะที่บ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะคะอันนี้ก็คือข่าวชาวมุกดาหารรายงานด้วยค่ะนะคะ นี่ก็คือข้อมูลนะคะจากยังมีชีวิต จน ไม่มี เหลือแม้กระทั่งร่างของน้องชมพู่นะคะก็ข้อมูลต่างๆนะคะ สำคัญมากอันนี้โซเฟลาก็เลย นำมาพูดคุยกันก่อนที่จะไปเริ่มประเด็นนะคะ เกี่ยวกับ เรื่องของกระบวนการสอบสวนสืบสวนและกระบวนการหาความยุติธรรมในคลิปหน้านะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะทุกๆท่าน ในคลิป กระบวนการสอบสวนสืบสวนแล้วก็แนวทางการสอบสวนสืบสวนนั่นเองค่ะเราจะไปเริ่มนะคะ กลายร่างกลายตัวเป็น โคนัน หรือว่านักสืบ สายสมรด้วยกันอีกครั้งนะคะวันนี้ แอดก็ฝากข้อมูลไว้ดังนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้โซฟาฝากไว้เท่านี้ค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะ